7 สิงหาวันลงมติ เรามีสิทธิ์ควรตั้งใจไป ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ทุกคนชาวไทยใช้สิทธิ์ รวมความคิดมากมีดาษดื่น เข้าคูหาให้ลุล่วงราบรื่น กาบัตรยื่นใส่หีบปลอดภัย สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอธิบายเรื่อง ความรู้ก่อนเข้าคูหาลงประชามติ บัตรออกเสียงมี2ประเด็น ประเด็นที่1 เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญ ประเด็นที่2 เห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยกับที่รัฐสภาจะเป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรี ใครบ้างล่ะคะ ที่คือผู้มีสิทธิ์ออกเสียงรู้กันบ้างไหมคะ อย่างแรกมีสัญชาติไทย อย่างที่2มีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อย่างที่3มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ขั้นตอนการออกเสียง ตรวจสอบรายชื่อ ยื่นหลักฐานแสดงตน รับบัตรออกเสียง เข้าคูหา ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ พับบัตรและหย่อนในหีบด้วยตนเอง ไปลงประชามติกันเยอะๆนะคะ 7 สิงหาประชามติร่วมใจ ประชาธิปไตยมั่นคงค่ะ ขอบคุณค่ะ